แอดมิดด่วนเอวาตลกหกฉาก ป่วยรุนแรงสุดในชีวิต เป็นนักแสดงสาวสวยสายฮาอย่างเอวาตลกหกฉาก ที่นอกจากเธอนั้นจะมีผลงานผ่านจอแก้วให้แฟนคลับได้ชมกันแล้ว แฟนคลับก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอได้จากอินสตาแกรมอย่างล่าสุดแฟนคลับเห็นโพสต์นี้แล้วแห่ให้กำลังใจรัวๆ เมื่อพบว่าสาวเอวา admit โดยเธอเผยว่ามาโผล่อีกทีที่โรงพยาบาลให้กำลังใจตัวเอง แล้วกันเซลฟี่สักหน่อย เพื่อเป็นความสดใสให้กับทุกคนในวันทำงานนะคะ จะบอกว่ารอบนี้หนักจริงๆ น่าจะเป็นอาหารเป็นพิษที่หนักที่สุดในชีวิต ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้คือปวดบิดเหมือนคนบิดผ้าเลยค่ะ ทรมานมากๆ แต่เจอกล้องก็ต้องยิ้มสู้ เอวาสู้ๆ ขอให้หายเร็วๆ อยากกินไอติมหมูกระทะ คอหมูย่าง อยากกินทุกอย่างเลยค่ะ ถึงขั้นฝันถึงว่าได้กินน้ำหนักลงฮวบ ขอให้พระอาทิตย์ทุกดวง มีวันที่ดีนะคะ ดีกว่าเอวา ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ส่งมาเยอะมากๆเลย อ่านแล้วยิ้มได้จริงๆ ไมค์พลังบวก ขอให้โพสต์นี้เตือนสติว่าเอวาจะไม่กินอาหารโดยไม่ดูดีๆอีก